ฉันจะให้เวลาแก2 วัน ถ้าหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ ก็เตรียมตัวตายซะ
อะไรนะ เบิกเงินล่วงหน้า3 เดือนจะไปใช้หนี้พนัน ไม่มีทาง ฉันว่าแกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับการพนันไม่เคยมีใครได้ดีเพราะเรื่องพนันแกก็ไม่เชื่อฉัน
ผมผิดไปแล้วนะครับแต่ต่อไปนี้เนี่ยผมจะไม่ยุ่งกับการพนันอีกเลยนะครับ แต่คุณนายต้องช่วยผมนะครับถ้าคุณนายไม่ช่วยอ่ะพวกนั้นมันเอาผมตายเลยนะครับ
ก็ตายไปเลยสิฉันไม่ช่วยแกหรอกแกจะได้สำนึกซะบ้างว่าคนที่ไปยุ่งกับการพนันน่ะมันได้บทเรียนยังไงแม้เพิ่งจะมาสำนึกได้จะมาให้ฉันช่วยเหรอไม่มีทางอ่ะ ถึงบ้านแล้วเหรอ เอ้ย ไม่ใช่บ้านนี่นา มาจอดนี่ทำไมอ่ะ นี่แกจะทำอะไรฉันอะฮะไอ้กอด
ผมจะไม่ทำอะไรคุณนาย ถ้าคุณนายยอมส่งของมีค่ามาให้หมด
นี่แกจะปล้นฉันเหรอ
ก็เออสิวะ ถามว่าโง่ไม่ได้ อยากเล่นตัวไม่ยอมให้เงินฉันใช่ไหม ได้ ทีนี้พ่อจะลอกคราบให้หมดตัวเลย คุณนายมีข้าวของเงินทองเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อย่านะ อย่า
เร็วสิ
เดี๋ยวรู้แล้ว ดูก่อนสิ ช่วยด้วยช่วยด้วยโจร
คุณนาย คุณนายหยุดนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นาย
ช่วยด้วย
หยุดนะคุณนาย
ใครก็ได้ช่วยที
ผมยิงนะ
ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยที
หยุดนะคุณนาย หยุดนะ
ช่วยฉันด้วย
ผมยิงนะ หนีฉันไม่พ้นหรอกคุณนาย
ไอ้เนรคุณ ฉันเลี้ยงแกมาเสียข้าวสุกเปล่าๆแกจะไม่มีวันได้อะไรจากฉันไอ้ก่อนไอ้บ้าเอ้ย อ้าว
คุณนาย พูดดีๆไม่ฟังต้องให้ใช้กำลังใช่ไหมคุณนายไม่
อย่านะ แกไม่มีสิทธิ์จะแตะต้องกระเป๋าของฉันเอามา เอามานะเอามานะเอามา เอามา
เฮ้ย ปะโถไว้ย
นี่ฝันไปเลยเนี่ย
หมาหอน
ผีมา
ไม่ใช่ผีฉันเอง
อุ้ย นี่ป้ามาถีบฉันทำไม
เอ้า แล้วแกมากอดฉันทำไมเนี่ยฉันไม่ชอบให้ผู้ชายมาถูกเนื้อต้องตัวฉันนะมันไม่งาม
โอ้ปูนี้แล้วนะป้ามาห่วงเนื้อห่วงตัวอะไรอีกแล้ว นี่ ก็หมามันหอนนะใครบ้างยังไม่กลัว
ทำไมอยู่ดีๆหมามันหอนมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหรอก็ไม่ใช่หมา บ้าจัง หอนอย่างเห็นผี
ไม่หอนแล้วอ่ะผีคงไปมั้งแล้วมาไม้
สาธุผีไปแล้วผีไปแล้วผีไม่ต้องกลับอีกนะจ๊ะพระคุณ
ใช่จ้ะ
เฮ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ฉันลอยได้เหรอ
เฮ้ยเด็กป่าไม้นางยวนข้าว่านะเราแยกย้ายกันไปนอนดีกว่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุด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 
อุ๊ย
นั่งอุ๊ย จะไปไหนเล่านี่คุณนายยังไม่กลับมาจะเก็บค่าเช่าเลยนะ
เฮ้ยนี่คุณนายยังไม่กลับอีกเหรอ
เออ
นี่มันจะ5 ทุ่มแล้วนะ
แล้วพี่กดผัวฉันอะไม่รู้พาคุณนายไปเก็บค่าเช่าที่ไหนป่านนี้ไม่กลับมาเลยอะ
พวกแกสามคนนี้ถ้าจะบ้านะ จะไม่กลับได้ไงฉันยืนหัวดออยู่นี่ไม่เห็นเหรอ ฮะ ได้ยินไหม
กลัว
เอา นี่ ได้ยินหรือเปล่า หูแตกกันหรือยังไง
ไม่ไหวแล้วข้าไปนอนดีกว่า
เอาเดี๋ยวโอ้
ยแหมเรื่องเห็นแก่ตัวเนี่ย
โอ้ย
เป็นที่หนึ่งเลย กลัวมากไง
กลัว
ฉันก็กลัว
เอางี้ เดี๋ยวฉันโทรศัพท์หาคุณนายเอง
เดี๋ยวฉันก็จะโทรหาพี่กดด้วยเหมือนกัน
เป็นแบบนี้ได้ยังไง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเจ้า แบบนี้เขาเรียกว่าความตาย
นั่นใครอะ เสียงใคร ใครพูดกับฉัน ว้าย ฉันเป็นใครอะเข้ามาอยู่ในห้องฉันได้ยังไง
ข้าชื่อชัยมงคล เป็นเจ้าที่ อยู่ในบ้านของเจ้านี้จงจำไว้
อะไรนะ เจ้าที่เหรอ ฮะ ผี
เจ้าฟังไว้ไม่ต้องกลัวที่เจ้าจับต้องตัวคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าเจ้าตายแล้วในตอนนี้ เจ้ามีแต่ดวงวิญญาณไง
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อฉันยังไม่ตาย
วิญญาณของเจ้าก็เลยกลับมาบ้านที่เคยอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองตาย
ไม่จริงอ่ะ ฉันจะตายได้ยังไง
ถ้าไม่เชื่อข้าจะพาดวงวิญญาณเจ้าไปดู ว่าร่างเจ้านั้นอยู่แห่งหนใด เอชา เอชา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 หน่อยแม่เอ๋ย
ที่นี่ที่ไหนอะ ท่านพาฉันมาที่นี่ทำไมอะ
เอิงเงย ที่นี่คือที่ว่าเจ้ากรด มันทรยศฆ่าเจ้าตาย มันฆ่าเจ้าตายกลายก็เป็นศพ แล้วมันก็เอาดินกลบศพของเจ้าไว้
กรดเนี่ยนะฆ่าฉันตาย ทำไมเหมือนในฝันเลยอะ
มันเป็นความจริงนี่เจ้าไม่ได้ฝัน ไม่เชื่อเจ้าดูนั่นสิว่าศพใคร
คุณพระช่วย ลูกฉันอยู่เมืองนอกเขากำลังจะกลับมาขอให้ฉันปรากฏตัวได้เท่านั้นแหละ